เจนนี่ค่ะถามถึงรูปล่าสุดที่ออกมาแบบว่าเหมือนเป็นผู้ชายเดินจับมือเราอะไร
ค่ะ ก็ที่เห็นในรูปก็ตามนั้นนะคะ
เป็นใครยังไงคะ
เป็นใครยังไงครับ
ก็บอยอะค่ะ
แสดงว่าตอนนี้แบบคบหาดูใจกับ
ก็ เจนนี่เองเป็นพี่หญิงอะนะคะแล้วเขาก็เป็นคนนอกวงการเพราะฉะนั้นเจนนี่ก็ต้องเกรงใจทั้งคุณพ่อคุณแม่เขาเหมือนที่เจนนี่เกรงใจคุณแม่ตัวเองอะค่ะขออนุญาตแบบไม่พูดในรายละเอียดมากกว่านี้แล้วกันนะคะ
หรือว่าเขาเข้ามาจีบหรือว่าไงครับ
อืมก็น่าจะอะค่ะ
เออได้คุย
แต่ยังไม่เป็นแฟนใช่ไหม
ก็ กำลังดูๆอยู่อะค่ะ
ค่ะเท่าที่คุยการศึกษากันเป็นยังไงบ้าง
เหมือนตอน
ก็ดีค่ะ
รู้จักกันได้ยังไงครับรู้จักมานานหรือยัง
ก็พักหนึ่งอะค่ะ
เหมือนเจนนี่บอกว่า เคสนี้ขอสกรีนนานๆหน่อย
ค่ะก็ตามนั้นเลยค่ะ <laughs> สกรีนนานนิดนึง
หลายคนจะเข้าใจผิดว่าแบบบอยทายาทมาบุญครองอะไรอย่างเงี้ยจะแก้ให้เขาถูกหน่อยไหมฮะ
ทองใช่ เป็นใครยังไง
ให้เขาแก้เองดีกว่านะแต่ไม่ใช่มาบุญครองค่ะ
แต่เป็น
แพลติ
แพลติ
ญาติ
นัมเนี่ยคนเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยนะ
นัมค่ะ
กลัวไหมครับหลายคนเจนนี่ว่าจะมองว่าเร็วไป
ได้ค่ะ ก็เจนนี่ถึงยังไม่กล้าที่จะพูดอะไรมากอะค่ะ
อืม
ค่ะก็
กับคนนี้ศึกษาประมาณ
ก็เหมือนคนนี้เพื่อนๆของเจนนี่ก็ดูเหมือนว่าต้องดูช่วยกันดูเยอะเหมือนกัน
ก็ต้องดูไปอีกนานๆนะคะ
ค่ะโอเคนะคะนะ
นะ
นะโอเคนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะนะนะขอบคุณค่ะ
พอ พอไหม
เจนนี่คะ
ทีนี้นะคะ
รู้จักกับคนนี้ประมาณกี่เดือนแล้วเอ่ยพอนับเป็นเดือนได้ไหม
เหมือนอันที่แบบเป็นเพื่อนกันคุยกันอะไรเงี้ย
เจนนี่ก็ยัง ตอบอะไรได้ไม่มากอะค่ะ
แต่ก็คุยกับคนนี้คนเดียวปะ
ที่รู้จัก ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับนิสัยโอเคคุยคลิกกันได้ไหมฮะ
โอเคนะคะโอเคนะคะทุกคนเนาะขอบคุณนะขอโทษทีขอบคุณนะคะขอบ
คือณเวลานี้มีคนเดียวใช่ไหมคะ